พระคัมภีร์ฉบับแปลใหม่ NTV สุภาษิตบทที่ 9 ความเกรงกลัวพระผู้เป็นเจ้าคือการเริ่มต้นของสติปัญญา สติปัญญาได้สร้างบ้านของเธอเองแล้ว เธอได้สกัดหลักคำทั้งเจ็ดให้ตั้งตระหง่าน เธอได้เตรียมฉลองโดยฆ่าสัตว์และผสมเหล้าองุ่น เธอจัดโต๊ะไว้ด้วย เธอได้ส่งสาวใช้ออกไป เธอร้องเรียกจากยอดสูงสุดในตัวเมืองว่า ให้บรรดาคนเขลาหันมาทางนี้ เธอพูดกับคนสิ้นคิดว่า มาเถิด มารับประทานอาหารของเรา และดื่มเหล้าองุ่นที่เราผสมไว้แล้ว จงเลิกจากวิถีทางอันเขลา แล้วจงมีชีวิต และดำเนินต่อไปในการหยั่งรู้ ผู้ตักเตือนคนเย้ยหยันจะได้รับการดูถูกกลับมา และผู้ห้ามปรามคนชั่วร้ายจะได้รับการสบประมาท อย่าตักเตือนว่ากล่าวคนเย้ยหยัน เพราะเขาจะเกลียดเจ้า จงตักเตือนว่ากล่าวคนที่มีสติปัญญา แล้วเขาจะรักเจ้า จงให้คำแนะนำแก่ผู้มีสติปัญญา แล้วเขาก็จะเป็นผู้มีสติปัญญายิ่งขึ้น จงสอนผู้มีความชอบธรรม แล้วเขาก็จะเพิ่มพูนการเรียนรู้ ความเกรงกลัวพระผู้เป็นเจ้า คือจุดเริ่มต้นของสติปัญญา และการเรียนรู้วิถีขององค์ผู้บริสุทธิ์ คือการหยั่งรู้ ด้วยว่าจำนวนวันของเจ้าจะทวีขึ้นได้ ก็เพราะเรา และจำนวนปีแห่งชีวิตจะเพิ่มพูนขึ้นแก่เจ้า ถ้าเจ้ามีสติปัญญาดี เจ้าก็มีสติปัญญาเพื่อตัวของเจ้าเอง ถ้าเจ้าเย้ยหยัน เจ้าก็จะต้องทนทุกข์เอง หญิงโง่ส่งเสียงดัง เสเพลและไม่รู้สึกละอาย นางนั่งอยู่ที่ทางเข้าบ้านของนาง บนที่นั่งจากยอดสูงสุดในตัวเมือง นางร้องเรียกบรรดาผู้ที่กำลังผ่านมา และกำลังไปตามทางของเขาว่า ให้พวกคนเขลาหันมาทางนี้ และนางพูดกับคนสิ้นคิดว่า น้ำที่ขโมยมาได้นั้นหวาน และอาหารที่กินในที่ลับก็อร่อย แต่เขาไม่รู้ว่าบรรดาคนตายอยู่ที่นั่น และผู้ที่เป็นแขกของนางตกอยู่ในแดนคนตาย ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดี